เฮ้ยกินข้าว
ไปกินข้าวอ่ะ เตียวไหนทักทายหน่อยเร็ว โอ้ย KFC น่าอร่อยจังเลย ไหนช่วยหนะครับ อร่อยเลย เอาไปโชว์หน่อยไปกิน KFC อร่อยอร่อยโชว์หน่อยครับ
มาฟังเสียงมาฟังเสียง มาฟังเสียง
ฟังเสียงโอเค เสียงกรอบมากเลยครับ ไปโชว์ดิเสียงกรอบๆไปเลยไป เอาทิชชู่ไปข้างนอกนะครับทิชชู่จะเปื้อนโอเค
พี่จะเสียบเนื้อนั่นเนี่ย
เอาจิ้มเลยจิ้มเลยครับ เอาตามเลย เสียงน่าอร่อยจัง เอาชิมใหม่ตาม โอเคไปดิ เสียงน่าอร่อยจังเอาพี่เตี้ยว
เฮ้ยไม่กระจุยกระจาย
โอเค ลมพัดรุนแรงนะครับ กินข้าวกับหน้าหนาว ดูดิว่าใครจะ กินหมด อันนี้ก็กินไม่เหลือเลยนะครับ ปาร์ตี้ KFC ใช่ไหมครับโอ้ยนี่ อันนี้ก็เหลือนะครับ กินให้หมดก่อนกินให้หมดก่อนมันจะเปื้อนจานตัวเอง
เหลือ แล้ว
นะครับโอเค โอ้
ไฟตก
ทำใหญ่ๆไปเลย
นี่
เอากินเลย
กินหมดจานเลยมึงเนี่ย
ครับโอ้
ป๊าป๊ามาฟัง มาฟังเสียง
ครับ ไปกินคำโตเลยครับ ตั้มล่ะ คำโตเลยครับ เก่งจังเลยเนาะกินเองเลยอ่ะไม่ให้ใครป้อนเลยใช่ไหม ตั้มโตยังเนี่ย
โตแล้ว
ป๊าป๊าเนื้อดู
พี่ติวกินเนื้อไก่ด้วยเห็นไหมนุ่มเลยนะเนื้อไก่เนี่ย มันเป็นน่อง
มีเนื้อดูสิ
กินเลยนุ่มๆเลยแหละ
เนี่ย
อืม
เนื้อไก่อร่อยกับเนื้อไก่กรอบๆเลย
โอ้ยมาฟังเสียงเลย อืม <laughs>
เสียงอย่างอร่อย
นี่อร่อย อืม อืมเนื้อเยอะ
จิ้มชีสด้วย จิ้มชีสไม่มีสามรสจิ้มชีส
<laughs>
ใครจะเป็นแฟดดู นุ่ม
นุ่มเลยเนื้อไก่นุ่มนะ
ถ้าใครจะเป็นแฟดดูสิ
โอเคครับ
ถ้าเรากินเสร็จไปถ่ายไซเฮดต่อ
โอเคเยี่ยมเลย
ให้ไปที่วัด
ใช่อันนี้กองทัพว่าพักทานกับทานไก่ก่อนนะครับจะได้มีแรงไปทำภารกิจต่อใช่ไหมโอเคเลย
ป๊าป้าทำนี้
ไหนๆโอ้ชิ้นโตๆเลยครับ น่าอร่อยจัง อืม ชิ้นโตเลย อืม ครับ อืมอืม อืม ไหนครับอืมอันนี้อะไรครับ
ใช่ ใครจะเป็นแฝดดูแล้วใครจะเป็นแฝด
อืม แฟบนะครับ
ใช่เป็นแฝด เป็นแฝดเป็นแฝดเขาอยากทำอะไรได้
นะโอเคกินได้หมดอ่ะ
เปิดไฟ
บ๊ายบายกันดีกว่า
เปิดฝาลูกโป่งก็ได้แล้วไปถ่ายคลิปใหม่
บ๊ายบายบ๊ายบาย โอเคครับพี่เตียบ๊ายบาย กินกำลังอร่อยบ๊ายบาย
อย่าลืมกด subscribe
ครับ
Lost my partner, what'll I do? Lost my partner, what'll I do?
หมู เป็นยะ
Lost my partner, what'll I do? Skip to my loo, my darling.
Loo, loo, skip to my loo, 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 skip to my loo, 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 skip to my loo.